สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการพักชำระหนี้สินเชื่อรถยนต์นะครับ วันนี้เป็นของ Toyota Leasing นะครับ บริษัทที่มีรถยนต์นะครับ จำนวนยอดขายเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ เรื่องราวเป็นอย่างไรไปฟังกันครับ วิธีการที่เราจะไปพักชำระหนี้ของ Toyota Leasing นะครับ เราก็จะต้องเริ่มต้นที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดที่หน้า Google นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่าพักชำระหนี้ Toyota Leasing ได้เลยครับ หลังจากพิมพ์ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าฟีดขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือลองดูที่ตัวเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที แอล ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็จะมีคำว่ามาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสนะครับ ของ Toyota Leasing นะครับ เราก็คลิกไปที่เว็บนี้เลยได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปสู่ที่หน้าข่าวและกิจกรรมนะครับ ซึ่งอันนี้ทาง Toyota นะครับ เขียนไว้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รายละเอียดเรามาดูกันเลยนะครับ มาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ วงเล็บระลอกใหม่นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีด้วยกันสองแนวทางนะครับ คือ หนึ่ง เป็นการพักชำระหนี้ สาม งวดนะครับ อันนี้ไม่เกินนะครับโดยการเลื่อนการชำระค่างวดนะครับ สูงสุดไม่เกิน สาม งวดเนี่ย ออกไปนะครับ ไปต่อท้ายของสัญญานะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยนะครับ ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการด้วย ค่าใช้จ่ายนั้นก็คือตัวดอกเบี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องดอกเบี้ยให้อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นหรือว่าที่เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ก็จะสามารถที่จะชำระได้นะครับ ในวันที่พักชำระหนี้เลย หรือเราจะไปไว้ที่วันปิดสัญญา ก็แล้วแต่ทางเลือกครับ สำหรับทางเลือกที่สองนะครับ ก็คือการปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นการที่จะขยายอายุสัญญาออกไปนะครับ งวดตรงนี้ก็จะลดลง เมื่อลดลงกว่าเดิมนะครับ ก็จะทำให้ท่านสามารถที่จะแบ่งเบาภาระได้ในตอนนี้นะครับเกณฑ์การรับสมัครนะครับ หรือว่าคุณสมบัติของลูกค้านะครับ ก็คือ หนึ่ง จะต้องเป็นลูกค้าสินเชื่อมาตรฐานนะครับ แล้วก็มีการชำระเข้ามาแล้วนะครับ อย่างน้อยหนึ่งงวดขึ้นไปนะครับ และท่านยังต้องเป็นลูกค้านะครับที่มีการคงค้างชำระค่างวดนะครับ ไม่เกิน หกสิบ วันนะครับ หรือว่า สอง งวดนะครับ นับตั้งแต่ที่ท่านค้างชำระจนถึงวันที่สมัครตัวโครงการพักชำระหนี้นี้นะครับ และลูกค้าที่มีคุณสมบัตินะครับ ก็คือลูกค้าที่เป็นลูกค้าเช่าซื้อมาตรฐานแบบทั่วไปนะครับ อันนี้จะไม่รวมกับโปรแกรมของลูกค้าเช่าซื้อแบบสบายดีนะครับ หรือว่ารถบรรทุกฮีโน่นะครับ องค์กรธุรกิจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น leasing นะครับ ตัว financial leasing นะครับ operating leasing นะครับ หรือว่า เอฟ เอส แอล ก็ได้นะครับ ตัวของการเช่ารถแบบคินโตนี้ก็ไม่สามารถที่จะพักชำระหนี้นี้ได้นะครับ ในโปรแกรมนี้ สำหรับในการปรับโครงสร้างหนี้นะครับที่ว่าจะเป็นการยืดอายุสัญญานะครับทาง โตโยต้า Leasing นะครับให้ท่านสามารถที่จะยืดอายุสัญญานะครับรถคันเดียวนะครับให้ยืดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเดือนนะครับนั่นก็คือสิบปีเลยนะครับเช่นท่านออกรถมานะครับในสัญญานะครับเช่าซื้อสี่ปีนะครับท่านผ่อนไปแล้วสองปีนะครับยังเหลือระยะเวลาที่จะผ่อนอีกสองปีนะครับท่านสามารถที่จะยืดระยะเวลาสองปีที่เหลือเนี่ยนะครับให้เป็นเป็นอีกแปดปีเลยนะครับนั่นแปลว่าเป็นแปดปีนะครับรวมกับสองปีที่ผ่อนไปแล้วนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยสิบปีเลยนะครับนั่นก็แน่นอนนะครับว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะขยายได้ยาวขึ้นค่างวดท่านก็สามารถลดต่ำลงนะครับสำหรับเกณฑ์ดอกเบี้ยนะครับที่ทาง โตโยต้า Leasing ได้ชี้แจงไว้ก็คือว่าท่านสามารถที่จะใช้ดอกเบี้ยเดิมนะครับณวันที่ออกรถครับการลงทะเบียนนะครับท่านสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันนะครับของ ที แอล ที Simply นะครับสามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ Android ท่านก็ไปที่ของ Google Play Store นะครับสำหรับ iOS นะครับท่านก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่ Apple Store นะครับ เขียนว่า ที แอล ที Simply นะครับ ที แอล ที เอส ไอ เอ็ม พี แอล วาย นะครับ ท่านก็จะได้ เห็นหน้าตาของตัวการลงทะเบียนแล้วนะครับแต่หากท่านไม่สะดวกนะครับท่านก็สามารถที่จะกดลิงก์นะครับที่เห็นในหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหน้าตามันก็จะไปสู่ที่เดียวกันนะครับในการกรอกนะครับท่านจะต้องเตรียมสัญญาเช่าซื้อของท่านนะครับก็คือเลขที่ในบัตรตัว Simply นี้นะครับ ก็จะมี รหัสนะครับหรือว่าตัวเลขบอกนะครับทั้งหมด สิบเอ็ด หรือ สิบสอง หลักนะครับตามที่ท่านมีอยู่นะครับสามารถกรอกเข้าไปได้เลยครับท่านสามารถเลือกเมนูโครงการช่วยเหลือลูกค้าจากเมนูซ้ายบนได้เลยนะครับระบบก็จะทำการแสดงสัญญาเช่าซื้อของท่านนะครับว่าจะผ่านเกณฑ์หรือไม่นะครับกรณีที่ท่านไม่ผ่านเกณฑ์หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับท่านสามารถโทรสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ ห้า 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 นะครับขั้นตอนก็มีครับหนึ่งท่านเตรียมเอกสารนะครับคุณสมบัติที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับว่าท่านมีพร้อมหรือไม่สองนะครับกรอกเข้าไปนะครับสามท่านก็คือรอผลรอทาง โตโยต้า Leasing นะครับพิจารณานะครับ แต่ถ้าหากผ่านนะครับเขาก็จะส่งข้อมูลกลับมาให้ท่านนะครับแล้วก็ท่านก็สามารถที่จะเซ็นบนดิจิตอลนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลกลับครับ ระบบก็จะปรับให้ท่านโดยอัตโนมัตินะครับ และถ้าหากท่านมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมนะครับท่านสามารถโทรเข้าไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ ห้า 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 นะครับสำหรับการคิดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการครั้งนี้นะครับก็คือดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นนะครับในการคงค้างของท่านนะครับ วิธีคิดนะครับเขาจะคิดมาจากเงินต้นที่เหลือนะครับคูณด้วยดอกเบี้ยนะครับ เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับในตัวอย่างที่แสดงเนี่ยก็คือ ห หกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหารด้วยจำนวนวันในหนึ่งปีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นออกมาเป็นดอกเบี้ยต่อวันนะครับแล้วก็คูณด้วย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นก็จะเป็นรายรับของทางฝั่ง โตโยต้า ลีสซิ่ง นะครับเมื่อบวกดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเป็น ดอกเบี้ยต่อวันที่คิดออกมาแล้วนะครับถ้าหากถามว่าเดือนละเท่าไหร่ท่านก็คูณไปที่สามสิบครับ หลังจากนั้นนะครับท่านพักชำระไปสองเดือนท่านก็คูณสองนะครับพักชำระสามเดือนก็คูณสามครับตามตัวอย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับที่ เงินต้น สี่แสน บาทนะครับแล้วก็คูณด้วยดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ หกจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อคำนวณออกมาแล้วนะครับก็จะได้ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับอันนี้เป็นดอกเบี้ยต่อปีนะครับเมื่อหารสามร้อยหกสิบห้านะครับก็จะเป็นวันละ หกสิบแปดจุดหนึ่งหกสี่ บาทนะครับ บวกด้วย แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะได้เป็น เจ็ดสิบสองจุดเก้า บาทต่อวันครับ ถ้าหากท่านอยากรู้ว่าต่อวันเป็น เจ็ดสิบสองจุดเก้า บาทนะครับต่อเดือนเท่าไหร่ก็คือคูณด้วยสามสิบครับ ก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทจุดศูนย์เจ็ด สตางค์ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการคิดค่าใช้จ่ายหรือว่าดอกเบี้ยคร่าวๆนะครับเพื่อที่ให้ท่านเนี่ยได้นำไปพิจารณานะครับว่าท่านจะพักชำระหนี้หรือไม่นะครับหรือว่าท่านอยากจะปรับโครงสร้างหนี้ดีนะครับอันนี้ก็ต้องคิดกันยาวๆเลยนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับท่านที่มีข้อมูลหรือว่าความคิดเห็นหรือว่าข้อมูลที่อัปเดตกว่านี้นะครับท่านสามารถใส่ไว้ได้ที่คอมเมนต์นะเพื่อให้เพื่อนๆเราได้อัปเดตด้วยนะครับว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรแล้วนะครับเพราะว่าการปฏิบัติของแต่ละไฟแนนซ์นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปทุกวันเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากเห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกันกด subscribe นะครับพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย